It's been 3 days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse. I spend all night trying to.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะพูดถึงผลงาน และการทำงานของเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ในการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปดำเนินการและนำผลการดำเนินการ กลับมารายงานเพื่อจะได้ดำเนินการในส่วนอื่น ๆ ที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนคือโครงการราชทัณฑ์ปันสุข โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กรมราชทัณฑ์เป็นโครงการพระราชทานคืนคนดีสู่สังคม เปลี่ยนคุกเป็นศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา คืนคนดีมีคุณค่าสู่สังคมอย่างยั่งยืน โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นองค์ประธานที่ปรึกษา เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี รองประธานที่ปรึกษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะสมกับการเกษตร ซึ่งเป็นผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ เป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ได้ขยายผลและเป็นที่ยอมรับของประชาชน สามารถนำองค์ความรู้ที่ไปฝึกอบรมมา พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เปลี่ยนผู้กระทำผิดคนเดิมเป็นคนใหม่ ปรับเปลี่ยนความคิด ทัศนคติและพฤติกรรม ของผู้ต้องขังให้สามารถมองเห็นคุณค่าในตัวเอง สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่หวนไปกระทำความผิดซ้ำ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ขยายผลไปถึงประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักร ซึ่งมีประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ในเมืองนอริช ประเทศสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ทรงมีพระราชศรัทธา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ สมุดไดอารี่เมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน และเสื้อโครงการโคกหนองนาพระราชทาน ถวายแด่พระราชมหาเจติยาภิบาล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ประธานสมาคมวัดอรุณสหราชอาณาจักร เมืองนอริช นอกจากโครงการที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ยังได้เข้าไปมีบทบาทในอีกหลายโครงการ ทั้งที่เป็นโครงการพระราชดำริ และเป็นโครงการที่ท่านกรุณาดำริขึ้น เพื่อยังประโยชน์ให้แก่ประชาชน เช่น โครงการก่อสร้างศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก โครงการฮีโร่ พื้นป่าน่าน การพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา พระราชทานพระราชทรัพย์ ไปถวายแด่พระภิกษุ เพื่อบำรุงปฏิสังขรณ์เสนาสนะ การพระราชทานถวายภัตตาหาร และเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุตามวัดต่างๆ นับเป็นความโชคดีของพสกนิกรชาวไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎร เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี กับโครงการราชทานปันสุข โครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ปัจจุบันนี้ทั้งมูลนิธิและโครงการดังกล่าว ได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยทุกๆภาค ทุกจังหวัด และรวมไปถึงหมู่บ้านต่างๆนะคะ ในชนบท ประชาชนสามารถเรียนรู้ และนำองค์ความรู้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความอยู่ดีกินดีกับประชาชนชาวไทย ทั่วประเทศค่ะ ขยายผลไปถึงหมู่บ้านในชนบทต่างๆนะคะ ตอนนี้มีโครงการโคกหนองนาเกิดขึ้นมากมายนะคะ ค่ะนี่ก็คือภารกิจส่วนหนึ่งของเจ้าคุณพระสินีนาฎพิรัตน์กัลยาณี ที่ช่วยแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาฎพิรัตน์กัลยาณี ยังเป็นผู้ที่สืบสานและอนุรักษ์การทอผ้าไทย สนับสนุนทุกๆโครงการในการทำผ้าไทย และทอผ้าไทย และตัวท่านเองเวลาตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ท่านก็ยังสวมใส่ผ้าไทยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ